ภูมิปัญญาท้องถิ่น กำลังจะถูกเลือนหายไปจากคนรุ่นใหม่
ที่ผ่านมานะครับเด็กเหมือนว่าลืม ความเป็นมาของตัวเองรากเหง้าของตัวเอง
สังคมทุกวันนี้มันก้าวไกลมันไปอิงโลกตะวันตกมากกว่าอารยธรรมต่างๆมาเยอะมากเห็นอย่างชัดๆเลยช่วงนี้สถานการณ์โควิดพ่อแม่ผู้ปกครองปล่อยให้ลูกตัวเองเนี่ยอยู่กับโทรศัพท์มากกว่า
ครูผู้สอนส่วนใหญ่ไม่ได้จบสาขาสังคมศึกษา
งงว่าทำไมให้ครูอนุบาลมาทำอะไรกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่น
วิชาประวัติศาสตร์เป็นวิชาที่ไม่จำเป็นสำหรับการเรียนการสอน
ความคิดของตัวเองก็คือมันยากนะที่จะให้เด็กตัวเล็กๆเนี่ยรู้เกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์
เนื้อหาหรือว่าการรวบรวมข้อมูลเอกสารหลักฐานนี่อาจจะยังไม่เป็นกลุ่มก้อน
คุณจะสอนลูกหลานคุณ ให้วัฒนธรรมแบบนี้มันอยู่กับคุณ ไปไปไปอีกนานได้อย่างไร
ด้วยยุคของข้อมูลข่าวสารนะครับความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีแล้วก็การใช้ชีวิตที่ทันสมัยนะครับที่มีความเป็นสากลมากขึ้นไม่ว่าจะเรื่องของ อาหารการกินนะครับเสื้อผ้าหรือ การใช้ชีวิตในบ้านต่างๆเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากนะครับจึงส่งผลกระทบต่อค่านิยมความเป็นไทยนะครับแล้วก็เรื่องของวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น กำลังจะถูก เลือนหายไปจากคนรุ่นใหม่นะครับ
สังคมทุกวันนี้มันก้าวไกลมัน มัน ไปอิงโลกตะวันตกมากกว่าเนาะอารยธรรมต่างๆมาเยอะมากเห็นอย่างชัดๆเลยช่วงนี้สถานการณ์โควิด พ่อแม่ผู้ปกครองปล่อยให้ลูกตัวเองเนี่ยอยู่กับโทรศัพท์มากกว่าเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาของเขาอ่ะเขาจะซึมซับโดยที่เขาไม่รู้ตัวหรอกว่าไอ้นี่คือสิ่งที่ถูกต้องหรือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
การพัฒนาพลเมืองที่ดีของประเทศชาติก็เริ่มจากตัวเด็กนักเรียนนะครับ ซึ่งการที่จะทำให้นักเรียนมีสมรรถนะความรู้ความสามารถ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเพื่อให้เขา เป็นพลเมืองดี และก็มีความจำเป็นในเรื่องของการแข่งขันในเรื่องของเศรษฐกิจ
ที่ผ่านมานะครับก็มีส่วนหนึ่งเด็กเหมือนว่าลืม ความเป็นมาของตัวเองรากเหง้าของตัวเองนะครับ เราจะไปต่อยอดในระดับสูงที่จะเป็นผู้ใหญ่หรือจะเป็นผู้นำประเทศ ก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงถ้าเราไม่รู้รากเหง้าตัวเองหรือลืมกำพืชของตัวเอง
การมาสร้างจิตสำนึกให้เด็กรู้จักว่า กำพืชดั้งเดิมกำเนิดของตัวเองเป็นอย่างไร จริงๆสิ่งแวดล้อมที่มันเป็นผลดีกับเด็กอะ รอบกายอะมันมีเยอะมาก เราสามารถนำสิ่งต่างสิ่งแวดล้อมต่างๆรอบตัวเด็กมาจัดให้เด็กได้มาส่งเสริมให้เด็กได้
การเรียนวิชาประวัติศาสตร์เป็นการเรียนเรื่องไกลตัวเด็กสมควรที่จะกลับมาเรียนรู้ถิ่นกำเนิดชาติกำเนิดชาติพันธุ์ของตัวเองในชุมชนเพราะมันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุด
การศึกษาอดีตแล้วก็เข้าใจปัจจุบัน แล้วก็ที่จะ ก้าวหน้าไปสู่ อนาคตได้อย่างมีคุณภาพได้อย่างไร ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะครับ จึงมีความสำคัญนะครับ ที่จะทำให้เด็กและเยาวชนนั้นได้เรียนรู้พฤติกรรม ความคิดและความเชื่อของ คนในสังคมว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงนะครับ มีวิวัฒนาการอย่างไรนั่นเองนะครับ
จากการนิเทศติดตามและก็ประเมินผลของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุรินทร์ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งสามเขตของจังหวัดสุรินทร์นะครับเรานิเทศเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์พบว่านะครับครูผู้สอนส่วนใหญ่ไม่ได้จบสาขาสังคมศึกษาหรือว่าสาขาประวัติศาสตร์นะครับจึงทำให้ครูผู้สอนมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนในการสอนวิชาประวัติศาสตร์เพราะว่าครูจะมีความคิดเห็นว่าวิชาประวัติศาสตร์เป็นวิชาที่ไม่จำเป็นสำหรับการเรียนการสอนนะครับสาเหตุดังกล่าวก็เลยทำให้นะครับเราได้จัดกิจกรรมเพื่อที่จะพัฒนาหลักสูตรประวัติศาสตร์ท้องถิ่น แล้วเขาก็จะรวมเป็นเล่มของตัวหลักสูตรนครชัยบุรี
ในส่วนของการเริ่มต้นว่าจะจัดวิชาประวัติศาสตร์ หรือหลักสูตรท้องถิ่นสุรินทร์นั้นควรจัดในระดับชั้นใด สำหรับผมเองผมคิดว่าในส่วนของระดับชั้นอนุบาลนั้นมีความสำคัญ เพราะว่าวัยอนุบาลเป็นวัยเริ่มต้นของการเรียนรู้ แล้วก็ปลูกฝัง ค่านิยมที่ดีต่างๆ จากพ่อแม่ตายายไปสู่รุ่นลูกได้อย่างอย่างดีทีเดียว เพราะว่าเป็นวัยที่พร้อมที่จะรับการเรียนรู้ที่ดีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องเรียนรู้จากสิ่งที่ใกล้ตัวเด็กนะครับ
โดยเรามีกรอบที่จะพัฒนานะครับหลักสูตรท้องถิ่นเพื่อให้ ผู้เข้าร่วมร่างหลักสูตรเนี่ยเข้าใจแนวคิดพื้นฐานของการพัฒนาหลักสูตรนะครับหลังจากนั้นก็เข้าใจในเรื่องของแนวคิดการจัดทำหลักสูตรประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเพื่อให้ทุกคนเข้าใจความรู้พื้นฐานเพื่อต่อยอดในการร่างหลักสูตรนะครับ
การสอนประวัติศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างความคิดของตัวเองก็คือมันยากนะที่จะให้เด็กตัวเล็กๆเนี่ยรู้เกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์ แต่พอมาเรียนรู้หรือมารับรู้ตรงนี้แล้วเนี่ยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากโดยเฉพาะประวัติศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยอ่ะ เอ่ออย่างน้อยๆอ่ะเด็กปฐมวัยต้องเรียนรู้จากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวอย่างเช่นชื่อพ่อชื่อแม่บรรพบุรุษของของเด็ก
จริงๆแล้วเนี่ยสามารถจัดกิจกรรมได้อย่างหลากหลายให้กับเด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับท้องถิ่นในชุมชนของเขาอยู่แล้ว อย่างดนตรีเนี่ยใกล้ตัวของเด็กๆก็คือกันตรึม เราก็สามารถนำนำดนตรีจังหวะกันตรึมมาจัดกิจกรรมกับเด็กได้ ภาษาภาษาท้องถิ่นอย่างบ้านเราก็ภาษาเขมรก็ให้เด็กรู้ถ้าเรียนเรื่องผลไม้ เราก็ให้เด็กรู้ภาษาไทยด้วย ภาษาเขมรด้วย สัตว์ก็ให้รู้ชื่อสัตว์ในภาษาไทยภาษาเขมรด้วย
การเรียนการสอนเนี่ยถ้าใช้กระบวนการทางประวัติศาสตร์ ซึ่งหลักสูตรเนี้ย มาฟังวิทยากรเขาและร่วมทำงานแล้วรู้สึกว่ามันสนุกมันน่าเรียนนะครับแต่ถ้าครูไม่รู้วิธีสอนมันก็จะน่าเบื่อนะครับถ้าไปท่องแล้วก็มาสอบพอสอบไม่ได้ก็บอกว่าไม่เก่ง ซึ่งมันไม่ใช่ การเรียนการสอนกระบวนการ สืบเสาะหาความรู้มันสนุกมันตื่นเต้นไปดูสภาพจริงไปเรียนรู้จริง ดูการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นซึ่งทุกวันนี้มันเร็วมาก
จากการที่ได้อบรมทั้งสามวันนี้นะคะ วันแรกที่มาก็คิดว่าตัวเองเนี่ย งง งงว่าทำไมให้ครูอนุบาลมาทำอะไรกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นสุรินทร์ แต่พอได้มาแล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เพราะว่าประวัติศาสตร์สุรินทร์ทุกวันนี้นะคะ เด็กตัวเล็กๆจะต้องมีการซึมซับ เพราะสังเกตเห็นว่าปัจจุบันนี้เด็กหลายๆคนจะ ไม่ค่อยรู้จักสำนึกรักบ้านเกิดของตัวเองค่ะ
ดังนั้นเนี่ยในการจัดการศึกษาประวัติศาสตร์สำหรับเด็กเยาวชนนั้นจะต้องก่อให้เด็กนั้นรู้จักคุณค่าสร้างเจตคติที่ดีนะครับแล้วก็ค่านิยมให้กับเด็กรุ่นใหม่ ในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับอของจังหวัดตัวเอง
จากความรู้สึกส่วนตัวแล้วเนี่ย มันมันมาสะกิดใจตรงที่ว่าคนต่างชาติมาที่บ้านเรา แล้วเขามาเห็นวัฒนธรรมท้องถิ่นของเราที่มันที่อื่นไม่มีในโลก แล้วเขาถามว่า คุณจะสอนลูกหลานคุณ ให้วัฒนธรรมแบบนี้มันอยู่กับคุณ ไป ไปไปอีกนานได้อย่างไร เราลืมมานึกถึงว่าโอ้ นี่ขนาดคนต่างชาติเขายังเห็นคุณค่าสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขายัง เขายังเหมือนว่าเสียดายที่ว่ามันจะหายไปกับกับรุ่นของเราอะ